ตีนไก่ลูกชิ้นนะคะ น่าทานมากเลยโอ้มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะยายก็ได้ปลามาสองตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่เลยตัวใหญ่มากนะคะทุกคนเนี่ยหั่นเป็นครึ่งนะคะ ลงไปค่ะใส่ต้มลงไปนะคะทิ้งไว้สักพักนะคะ ต้มของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตักออกเลยค่ะ ตักออกนะคะ เดี๋ยวเอาออกนะคะ หัวปลาตัวใหญ่มากนะคะปลาทูนะคะทุกคน หัวปลาทูใหญ่มากเลย เป็นปลาทูสดค่ะ ทำน้ำยาป่านะคะ วันนี้จัดน้ำยาป่าปลาทูสดค่ะ เห็นได้ว่าตัวใหญ่มากค่ะ ได้มาตัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะ จัดขนมจีนนะคะ พอดีเมื่อวานงอกถั่วงอกไว้ เอาไว้ ตัวใหญ่มากเลย นี่เลยปลาเห็นไหมเนื้อปลาตัวใหญ่มากเลยปลาทูตัวใหญ่มากแล้วก็แกะ คีบมันออกนะคะ เอาคีบมันออกก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะก้างกันนะคะ คีบมันออกก่อนค่ะดึงคีบนะคะตัวใหญ่มากมันนะเนี่ย ปลาทู แกะคีบ อืมดูเนื้อมันนะ คีบมันออกก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมันจะหลงอยู่ในนั้นนะเดี๋ยวค่อยมา นี่หมู เนื้อเยอะมาก โอ้มันนะคะเนี่ย แกะใส่ไว้เลยเดี๋ยวค่อยเอามาโขลกกับเครื่องนะคะ แกะ ยายก็จะเอามาปั่นค่ะ เดี๋ยวแกะไปเรื่อยๆนะคะ เครื่องที่ต้มไว้มันใส่ปั่นนะคะ ใส่เครื่องปั่นค่ะ ปั่นนะคะ ไก่ค่ะใส่ตีนไก่ด้วยนะคะ วันนี้ต้มตีนไก่ทิ้งไว้เลยค่ะ จากการปั่นนะคะ ไปนะคะ เราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่เลย เทลงไปนะคะ เดี๋ยวเอาไปผัดค่ะ ก่อนจะผัดเราต้องกรองน้ำให้เขาออกก่อนนะคะ ก่อนจะผัดนะคะ ก็กรองน้ำให้เขาออกก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาผัดน้ำจะได้แห้งนะคะ ไปผัดให้หอมใส่กับ กระชายใบมะกรูดนะคะ ทุกคนกรองน้ำเขาออกก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำอยู่ผัดแล้วน้ำแห้งนะคะ เนี่ยยายก็จะกรองออกนะคะ น้ำมันก็เอาไปใส่หม้อต้มนะคะ เป็นน้ำนัว แล้วก็จะผัดเครื่องนะคะ ถ้าเป็นน้ำอยู่มันผัดนานได้เนาะมันนานแห้งนะคะเนี่ย นี่เลยนะคะ นายายก็ปั่นเนื้อปลานะคะยายเอาน้ำที่กองพริกมาใส่กับเนื้อปลานะคะ บดเนื้อปลาหน่อยนะคะทุกคน ต่อมาเราก็เอาพริกแกงนะคะ ลงมาผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เอาใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ผัดค่ะแล้วก็เอากระชายใส่นะคะกระชายผัดไปด้วยครึ่งนึง เดี๋ยวใส่กระชายค่ะ ผัดลงไป ให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้าหอมค่ะจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ ผัดก็หอมแล้วนะคะต่อมานะคะ เราก็จะใส่ น้ำลงไปนะคะใส่น้ำลงไปปลา ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วนะคะเอาไปผัดนะคะ งานนี้ลืมกรองเนื้อปลาค่ะน้ำก็เลยเป็นน้ำหน่อยนะคะทุกคน ผัดของเราก็หอมแล้วแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ในหม้อนะคะเดี๋ยวถ่ายใส่หม้อใหญ่เลยค่ะเทเทเครื่องแกงใส่นะคะนี่เลยนะคะ ใส่ในหม้อค่ะ มันหนักนะคะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวกลัวกระเด็นใส่หน้าด้วย น้ำซุปนี้น้ำซุปต้มเครื่องเครื่องแกงนะคะพวกพริกตะข่าตะไคร้นะคะลงไปค่ะเดี๋ยวล้างกระทะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำในนี้ล้างกระทะนะคะ ล้างกระทะลงไปเลยเอาน้ำซุปนี้เลยนะคะ ไปปล่อยไว้ให้เขาเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเอาตีนไก่ลูกชิ้นใส่กันนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวใส่ตีนไก่ที่เราต้มทิ้งไว้แล้วนะคะทุกคน ใส่ตีนไก่ลงไป นะคะตีนไก่ อ้วนอ้วนเลยนะคะตีนไก่อ้วนๆนะคะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตีนไก่ลงไปเลย นี่นะคะตีนไก่ค่ะ นี่เลยเดี๋ยวต้มไว้สักพักนะคะ ทิ้งไว้สักครู่ค่ะก็ใส่เลือดลงไปนะคะเลือดเป็ดนะคะต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เลือดลงไปค่ะ น้ำยาป่านะคะใส่เลือดด้วย คนอยากกินเลือดก็มีนะคะ คนนิดๆนะคะเนื้อปลาลงไปนะคะจะได้รสกลมกล่อมค่ะ ลงมาใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะในลูกชิ้นนี้นะคะก็ เนี่ยลูกชิ้นลูกใหญ่ๆ ชิ้นลูกใหญ่ๆ นี่ใหญ่มากนะคะลูกชิ้นปลาค่ะข้างในมีหมู หมูบดด้วยนะคะหมูหมักนะคะ ใส่ไปด้วยอุ้ยน่าทานมากหอมมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ลูกชิ้นปลาลูกลูกชิ้นปลายักษ์นะคะใหญ่มากเลย ปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะ โรยด้วยนะคะ กระชายกระชายหั่นนะคะหอมกระชายกระชายหั่น ใส่กระชายด้วยนะคะน้ำยา ป่าเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะกระชายถ้าไม่ใส่กระชายไม่เป็นน้ำยาขนมนะคะ ไม่เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะทิ้งให้เขาเดือดสักพักค่ะต้นหอมค่ะ ต้นหอมนะคะ อ้าวใส่ต้นหอมเรียบร้อยแล้ว นี่ตีนไก่ลูกชิ้นนะคะ น่าทานมากเลยโอ้ วันนี้จัดไปวันหยุดนะคะกินให้สะใจไปเลยลูกชิ้นลูกใหญ่ๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ตีนไก่อ้วนๆนี่เลยค่ะ โอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของยายจนจบนะคะ